สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปั้นดินเหนียวนะคะ ซึ่งการปั้นดินเหนียวนั้นจะแตกต่างจากดินชนิดอื่นๆนะคะ แต่ว่ามีข้อดีก็คือ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วมันก็จะแห้งและแข็งตัว แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำมาระบายสีให้เกิดความสวยงามได้นะคะ และยังสามารถที่จะนำไปเป็นของที่ระลึกหรือของขวัญได้อีกด้วยนะคะ และลักษณะของดินเหนียวนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เหนียว พบเจอในธรรมชาติทั่วไปนะคะ ตามทุ่งนาต่างๆ และเมื่อเรานำมาปั้นเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะแข็งตัวอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถนำกลับมาปั้นใหม่ได้นั่นเองนะคะ การปั้นดินเหนียวนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการนวดดินนะคะ ซึ่งดินเหนียวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนนะคะ เราจะนำดินเหนียวมานวดให้เข้ากันและก็ให้นิ่มก่อนที่จะนำไปปั้นเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือการขึ้นรูปนั่นเองนะคะ การขึ้นรูปนะคะก็คือการขึ้นโครงสร้างคร่าวๆนะคะ ตามรูปทรงต่างๆที่เราต้องการจะปั้น ดังภาพเด็กๆจะเห็นเป็นการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ซึ่งจะต้องมีแป้นหมุนนะคะในการขึ้นรูปทรงนั่นเอง และต่อมาในขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเราขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่รายละเอียดต่างๆเข้าไปส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดตกแต่งต่อเติมสิ่งต่างๆนะคะ จนครบองค์ประกอบนั่นเองนะคะ เมื่อได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือปั้นนะคะ ต่อเติมขูดขีด งานปั้นของเราให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องเก็บกวาดทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้เรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ เราก็สามารถที่จะนำงานปั้นจากดินเหนียวของเรานะคะ ไปเผาในอุณหภูมินะคะ ที่สูงมากๆเลยนะคะ หลังจากเผาแล้วนะคะ งานปั้นจากดินเหนียวของเราก็จะมีลักษณะเช่นนี้นั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของลักษณะการปั้นดินเหนียวนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ